สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะเดินทางจากหลักสี่ไปหลักสองกันนะครับ โดยจะมีขั้นตอนวิธีการยังไงนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับ อย่างแรกเลยนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่หลักสี่อยู่นะครับ เราก็ไปซื้อตั๋วกันมาก่อนไปบางซื่อนะครับ ตอนนี้ก็ราคา 20 บาทนะครับ จากนั้นก็รอรถไฟมานะครับ
Bang Sue Grand Station is arriving at platform 2. Please stand clear of the platform edge.
รถไฟมาแล้วนะครับ จากนั้นเราก็นั่งยาวๆเลย ไปลงกันที่สถานีกลางบางซื่อ หรือสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับผม ตอนนี้ก็ถึงสถานีกลางบางซื่อแล้วนะครับ ให้เราลงครับ จากนั้นเนี่ยก็เดินตามป้ายได้เลย เดินลงมานะครับ จากนั้นให้เดินตรงไปเรื่อยๆครับ จะมีนี่นะครับให้หยอดเหรียญออก แล้วเราก็จะเดินลงบันไดเลื่อนนะครับ ตามป้ายเลย จะมีเขียนว่าสถานีรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินอยู่นะครับ ก็สามารถเดินตามได้เลยครับ เมื่อเราเดินลงมาแล้วนะครับ จะเจอป้ายนะครับ ที่มีสายสีแดงกับสายสีน้ำเงิน ให้เราเลี้ยวขวานะครับ ไปทางสายสีน้ำเงินนะครับผม เมื่อเราเลี้ยวขวาแล้วนะครับ จากนั้นก็เดินตรงกันอย่างเดียวเลยครับ เราจะเจอทางออกตรงนี้นะครับ จากนั้นให้เราเลี้ยวซ้ายครับ และหยอดเหรียญออกนะครับ เพื่อไปต่อกับสายสีน้ำเงินกัน นี่นะครับ เราอยู่กันที่สถานีกลางบางซื่อ เราจะไปกันที่หลักสองนะครับ แล้วก็เลือกหลักสองได้เลย ราคาตั๋วเนี่ยจะอยู่ที่ 43 บาทนะครับ แล้วเราก็แตะเหรียญนะครับ เพื่อเดินไปได้เลยครับ เพื่อความรวดเร็วนะครับ ในการไปสถานีหลักสองเนี่ย ผมจะเลือกไปทางท่าพระนะครับ แล้วก็ไปเปลี่ยนสายตรงท่าพระ จะได้รวดเร็วนะครับ ในการเดินทางนั่นเองครับ แล้วก็เลือกสถานีนะครับ ที่เป็นปลายทางท่าพระ หรือว่าถ้ามองจากมุมนี้นะครับ ก็คือทางซ้ายมือตรงที่เราเดินนั่นเองครับ ป้ายนะครับจะเขียนว่าไปเตาปูน บางอ้อ สิรินธร ปลายทางท่าพระครับ นี่นะครับเราถึงป้ายแล้ว เราก็ลงบันไดเลื่อนได้เลยครับ จากนั้นเราก็จะไปต่อกันที่รถไฟฟ้านะครับ แล้วก็ลงไปที่สถานีท่าพระกันได้เลย ตอนนี้นะครับ ผมขอข้ามมาที่สถานีท่าพระแล้ว ตอนนี้ผมถึงท่าพระแล้วนะครับ แล้วก็จะไปลงทางออกหนึ่งครับ เพื่อไปต่อไปยังสถานีหลักสองกัน โดยการลงบันไดเลื่อนนี้นะครับ จากนั้นให้มารอรถไฟครับ ตรงบริเวณนี้ได้เลย เพื่อเดินทางไปยังสถานีหลักสอง จากนั้นก็นั่งกันยาวๆเลยครับ เพื่อไปยังสถานีหลักสองเนาะ โดยสรุปนะครับ ถ้ามาโดยรถไฟฟ้าสายสีแดงเนี่ยครับ ต้องไปลงกันที่สถานีกลางบางซื่อก่อน จากนั้นนะครับ ก็ไปเปลี่ยนเป็นสายสีน้ำเงิน ตรงสถานีกลางบางซื่อ และมาลงที่สถานีหลักสองนะครับ โดยผมเนี่ยใช้ปลายทางเป็นท่าพระเพื่อความรวดเร็วในการเดินทางครับ เมื่อถึงท่าพระแล้วนะครับ ก็มาเปลี่ยนสถานีลงทางออกหนึ่ง แล้วก็มุ่งหน้าสู่สถานีหลักสองได้เลยครับ ตอนนี้เราก็มาถึงสถานีหลักสองแล้วนะครับ จุดเด่นของสถานีหลักสองเลยเนี่ยก็คือเดอะมอลล์บางแคนั่นเอง
Okay.
จบไปแล้วนะครับสำหรับการเดินทางจากสถานีสายสีแดงหลักสี่มายังสายสีน้ำเงินหลักสอง ถ้าคุณผู้ชมชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ ให้ผมด้วยนะครับ แล้วไปเจอกัน EP หน้านะครับ